พอบอรตรรคน8ปลิ้วงานนี้ไม่เสียชื่อนะครับพอหลังจากคือวันนี้ออกหมายจับลุงพลเดี๋ยวก็จะมาต่อไปแล้วผมเชื่อเลยนะครับนะการเอาเด็กขึ้นไปอยู่บนบนเขาเนี่ยนะต้องถลายสองกิโลหรือไงเนี่ยมันทําคนเดียวไม่ได้นะครับมันต้องมีผู้ร่วมกระทาความผิดมีคนดูต้นทางคนส่องไฟคนไลนต่างๆเพราะดูแล้วมันน่าจะเอาขึ้นไปตอนกลางคืน เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับนะครับว่าสารจังหวัดสมุทรสาครสาลจังหวัดมุกดาหารนะครับได้ออกหมายจับนะครับนะนะครับผมก็ทราบข่าวด่วนนะครับนะฮะนะครับเพิ่งทราบข่าวด่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนที่ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องช่องวันรายการเอาไว้ชัด นะครับวันนี้ก็มาบันทึกเทปแล้วก็พูดกันเรื่องนี้แหละครับว่าจะมีการออกหมายจับความจริงผมทราบตั้งแต่ช่วงบา่บายแล้วนะครับนะก็พอจะรู้แล้วว่าจะมีการยื่นคําร้องต่อสารออกหมายจับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกับนะเพื่อนผมนะครับอัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยือ่อซึ่งเกาะติดคดีนี้มาตลอดเขาก็บอกแล้วนะครับว่าจะมีหมายจับนะผมทราบก่อนที่จะมีหมายจับทราบว่ามีการไปยื่นนะครับในวันนี้นะฮะ นะครับช่วงใบ่าใช้สายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็พี่น้องดีใจไหมครับนะครับจุกรู้ครับหลายๆคนก็บอกว่าจุกรู้นะจบสักทีครับคดีนะครับซีรีส์โกกอกนะครับนะนะคดีฆ่าน้องชมพู่จบสักทีหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะบุคคลซึ่งสังคมให้ความอ่าจะเรียกให้ความสนใจนะครับคนดังก็คือลุงพลครับ นะครับเอ่อนะคนดังลุงพลนะครับนะครับพี่น้องประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยว่าคนนี้นะน่าจะเป็นคนร้ายหรือไม่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่สุดท้ายแล้วก็วันนี้ครับสารจังหวัดมุกดาหารก็อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับนะนะครับนายนายคนนี้ก็โดนออกหมายจับป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรายงานข่าวนะครับนะครับล่าสุดครับก็โดน ทั้งหมด3ข้อหาครคือ 1, พลากเด็กนะพลากเด็กอายุาไม่เกิน15นะ,ะนะครับไปโดยไม่มีเหตุสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีนะเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตนโดยประการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากการดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายนะครับก็บอันที่2นะสากระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชนสูตรพิกพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวคร่าวๆนะครับนะครับที่ผมทราบมาจากทางช่องวันช่อง9ช่องไทยรัฐนะครับนะก็หลายๆช่องนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวเบื้องต้นนะครับก็นะครับเออก็แสดงความยินดีกับนะนะครับตำรวจนะครับที่ทำงานมา1ปีเต็มจนสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับลุมพลได้ จุกรู้นะครับนะก็ไม่ผิดหวังครับพี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังครับแล้วคนที่สังคมคาดหวังไว้ก็ใช่จริงๆนะนะครับใช่จริงๆนะครับแล้วก็รายงานข่าวก็บอกพยานหลักฐานงานนี้ครับมัดแน่นครับนะพยานหลักฐานตํารวจบอกมั่นใจนะครับมีพยานหลักฐานแน่นหนานะมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีเส้นขมผลมีอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับพยานแวดล้อมอะไรต่างๆ ค่อนข้างพร้อมนะครับนะก็ดูนะครับว่านายชัยพลจะดิ้นหลุดหรือไม่นะนะครับนะจะดิ้นหลุดหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็โดนไปสาดอกนะฮะแล้วก็หลังจากนี้แล้วก็คงจะมีการนะออกหมายจับมาเรื่อยๆนะเท่าที่ทราบวงในมานะครับก็น่าจะมีคนที่ต้องโดนออกหมายจับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับว่าแล้วว่าจุกรู้นะครับยินดีด้วยกับคุณแม่สาวิตรีนะครับนีรู้สึกวันนี้เป็นวันเกิดนะฮะ นะครับก็ฉลองวันเกิดนะครับแล้วก็เรียกความเป็นธรรมให้กับเด็กสามขวบน้องชมพู่หนัก9กกิโลถูกคนร้ายฆ่าตายอย่างอน,นาถขนาดนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็ศาลก็ได้อนุมัติหมายจับแล้วนะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับแม่น้องชมพู่นะครับก็ได้สมหวังทักทีนะครับตะกี้นี้ผมก็ได้รับทราบจากพักพวกมาว่าตอนนี้พอมีหมายจับเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ตำรวจก็กำลังเอาหมายจับไปตามหาตัวผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือนายลุงพลนะก็ไปตามไปตามตัวนะครับว่าตอนนี้ลุงพลไปอยู่แถวพญานาคหรือเปล่านะครับอยู่บ้านกอก,กอกหรือไม่หรือว่าไปอยู่สกลนครแต่รายงานข่าวล่าสุดน่าจะไปอยู่แถวสกลนครนะครับนะก็ก็ดูนะครับว่าตอนนี้ลุงพลอยู่ไหนครับนะครับนะลุงพลนะครับตอนนี้อยู่ไหนครับนะครับนะฮะอันนี้ก็นะมีหมายจับเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่านะครับคืนนี้น่าจะมีการจับตัวได้ผมเชื่อว่านะไม่ต้องรอถึงเช้านะครับนะครับและก็รายงานข่าวก็บอกว่าจะมีการคัดค้านการประกันตัวนะครับคัดค้านการประกันตัวนะฮะนะครับนะก็เชื่อว่าพนักงานสอบสวนและสารเนี่ยคงจะนะไม่ให้ประกันนะครับรายงานข่าวนะครับนะครับจริงเท็จอย่างไรไม่รู้แต่ผมว่าแนวนี้แนวมันจะไปแบบนั้น นะครับจะไปแบบนั้นก็คือว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน2เป็นคดีที่โอ้โหอุกอาจมากนะคดีร้ายแรงมากนะครับนะครับเราก็ดูวนต่อไปนะครับว่าค่ําคืนนี้นะตำรวจจะนําหมายจับนะจนสามารถจับตัวนายชัยพลวิภาได้หรือไม่ก็ติดตามกันในค่ําคืนนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าตํารวจไทยทําได้ครับนะตำรวจจากส่วนกลางลต่างผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่กันเต็มที่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะจับกลุมตัวนายชัยพลได้หรือยังนะครับนะอันนี้ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับนะครับบอกแล้วครับตำรวจไทยนะครับไม่ผิดหวังครับนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวว่านะทนายความนะครับนะทนายความของนายชัยพลนะครับเห็นมีการออกคงออกข่าวนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้ เช้านะครับสิบโมงเช้าอะไรต่างๆนะครผมว่านะครับคงไม่ต้องถแถลงแล้วครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่านะครับนายชัยพลนั้นจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่นะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยผมมั่นใจนะครับตารวจครับพร้อมทุกอย่างหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พร้อมนะพยานแวดล้อมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะแล้วก็พยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นขนเป็นเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจเขามีอยู่ในสำนวนครบแล้ว นะครับครบทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปใส่ร้ายตํารวจนะครับนะอย่าไปบอกว่าตํารวจทําพยานหลักฐานเท็จอย่าไปบอกว่าตํารวจยัดขนยัดผมนะครับไม่มีครับนะฮะไม่มีครับเพราะที่ผมทราบมาตํารวจเนี่ยเขามีพยานหลักฐานเหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่บอกให้รู้นะครับไม่บอกให้คนที่กําลังจะเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยรู้เขาไม่บอกเขามีหลักพยานหลักฐานครบมัดแน่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมัดแน่นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นะเดี๋ยวก็รอนะครับว่าพรุ่งนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็จะถแถลงแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยพวกเส้นขนพวกผมพวก DNA พวกเงื่อสารคัดหลังอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยหมดนะนะครับเขาบอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอมั่นคงในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้นะถ้าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนี่สารท่านคงจะไม่ออกหมายจับนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย นะครับหลายๆคนก็ถามนะครับว่าตอนนี้ลุงพลอยู่ไหนนะครับเนี่ยเขาก็ก็กาลังตามอยู่นะครับว่าเนี่ยนะจะเป็นยังไงจะจับได้หรือยังอะไรยังไงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ตามกันไปนะพากเด็กทอดทิ้งเด็กกระทําการอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยนะนะครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยนะพยานหลักฐานนี่นิติวิทยาศาสตร์มัดนน่นนะครับนะหลายหลายคนถามว่า ถ้านายชัยพลมีทนายเก่งๆทนายระดับขั้นเทพมาจะช่วยได้ไหมถ้าพยานหลักฐานมันมัดแน่นให้เอาเทวดามาเป็นทนายก็ไม่สามารถจะช่วยได้ถ้ามัดแน่นนะแต่ถ้าพยานหลักฐานไม่แน่นก็อาจจะสามารถช่วยได้แต่คดีนี้ก็นายชัยพลนะครับหลังจากถูกแจ้งข้อหาแล้วนะพยานหลักฐานขนาดนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลว่าจะสู้คดีนะหรือรับสารภาพก็แล้วแต่นายชัยพลนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายว่าในเมื่อถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการต่อสู้คดีนะจะต่อสู้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนะแต่ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้กระทําความผิดก็สู้ไปเลยครับสู้ไปเต็มที่เลยถ้ามั่นใจว่าไม่ได้กระทําความผิดสามารถไปหักล้าง DNA ต่างๆนะเส้นผมขนต่างๆเนี่ยได้นะครับก็สู้ไปนะแต่ผมก็อยากให้นึกถึงคําพูดของคุณชูวิทย์กระมลพิสิทธ์นะครับ สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณก็ว่ากันไปนะครับถ้าพยานหลักฐานนั่นนะครับนะก็ควรรับสารภาพนะถ้าทําผิดจริงก็ควรรับสารภาพแต่ถ้าไม่ได้ทําผิดก็สู้ไปนะครับนะคุณชัยพลเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับว่าการสู้คดีเนี่ยคนที่ติดคุกคือนายชัยพลนะครับไม่ใช่ทนายนะครับบางครั้งเนี่ย ชายพลต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองทําผิดหรือไม่ถ้าตัวเองทําผิดก็รับสาภาพแต่ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ทําผิดก็สู้ไปแต่ถ้าตัวเองทําผิดนะนะครับแล้วยังสู้คดีนะครับคนที่ติดคุกคือชายพลไม่ใช่ทนายอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นคดีสําคัญนะครับและผมมั่นมั่นใจนะครับว่าคดีนี้ตํารวจเขาทํางานเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับคดีนี้นะครับเต็มที่นะครับ นะมีคนถามว่า,าติดคุกกี่ปีอ่าเดี๋ยวก็เปิดดูนะครับอ่านะแต่ละมาตรามันมีหลายมาตรานะครับเริ่มตั้งแต่ความผิดต่อเสรีภาพก่อนเอาเอาทีเดียวมาตราเลยนะครับ่าเดี๋ยวดูนะนะครับดูนะครับอืมนะครับนะครับมาตรานะอ่พลาดเด็กอายุไม่เกิน15นะอันนี้ก็สูงสุดก็ขั้นต่ำา3ปีสูงสุด15ปีเนี่ยข้อหาแรกนะ นะครับนะเนี่ยครับเนี่ยมาตราสามร้อยสิบเจ็ดภากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากวิดามารดาอันนี้จําคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้านะครับนะอันนี้นะหนึ่งมาตราสามร้อยสิบเจ็ดที่ผมดูนะนะผมก็คิดว่ามาตรานี้แหละที่เขาแจ้งนะครับเนี่ยครับเนี่ยอันนี้นี่อันนี้อันเดียวก็สิบห้าปีแล้วโอ้โหหนักนะนะครับนะแล้วก็จะมีข้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องทอดทิ้งเด็กอีก นะเอานะฮะทอดทิ้งเด็กกันนั้นเขาไม่รู้เขาแจ้งมาตราอะไรนะครับนะก็หนักๆทั้งนั้นอ่ะนะนะก็นายชัยพลก็คิดให้ดีนะครับจะสู้จะถอยนะครับนะถ้าทําผิดจริงก็รับสาภาพ,าพนะครับถ้าโดนจับคราวนี้ก็พวกยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะหายหน้าหายตากันหมดอะนะครับจะไปถ่ายที่ไหนถ้าเกิดสารไม่ให้ประกันตัวก็ต้องอยู่ในเรือนจําถ้าสารสารให้ประกันตัวก็อยู่ข้างนอกแต่ผมเชื่อว่านะ เขามีการคัดค้านการประกันตัวแน่นอนครับนะครับแน่นอนเลยนะครับมั่นใจเลยนะฮะนะครับนี่และครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะดูเดี๋ยวดูนะครับว่ามีมาตราไหนนะครับที่เขาแจ้งนะนะพอดูจากจากจากรายงานข่าวเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเจนเรื่องข้อหานะฮะนะแต่ที่ผมทราบคือ1นึภาคเด็กนะสก็อาจจะเป็นลักษณะหน่วงเหนียวกัดขัง นะจนเป็นเด็กให้ถึงแก่ความตายก็โทษหนักเหมือนกันกับประมาณ15ปีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นเจตนาฆ่ากระถึงประหารชีวิตนะก็ดูว่ามันมันเกิดจากอะไรนะซ่อนเล่นอำพรางศก <c oughs> นะครับอันนั้นก็น่าจะมาตาร้อยกว่านะฮะนะครับเราก็ดูวันต่อไปนะครับว่าประมาณ3ข้อหาเนี่ยแล้วก็หลังจากนี้ก็ทราบว่าน่าจะมีการนะออกหมายจับเพิ่ม,เต,มเติมนะครับหลังจากมีการดําเนินการกับนายอา่ชัยชัยพลแล้วนะครับ นะอันนี้ก็นะก็อีกมาตราน่าจะเป็น199นะนะครับเนี่ยนะครับซ่อนเล้นเ,เคลื่อนย้ายทําลายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย199ยเาจำคุกไม่เกิน1ปีน่าจะเป็นมาตรานี้เพอดูจากงาจากข่าวก็ยังไม่ค่อยชัดเจนก็คือ3อย่าง 1. พลาดเด็กอายุไม่เกิน15ไปสอ <c oughs> นะครับอทอดทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตายนี่ยนนี้ ไม่แน่ใจว่ามาตาอะไรนะครับกาลังกาลังดูนะนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนะก็ก็อาการหนักนะครับนะนายชัยพลเนี่ยที่ผ่านมานี่ก็มีบุคลิกที่ดูแปลกเวลาให้สัมภาษณ์เรื่องเดียวกันเนี่ยก็จะพูดจาไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าที่ผมติดตามจากรายการหวหนกระแสนะนะครับก็เป็นคนที่ดูแปลกๆนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่านะคนดังบ้านกกกอกนะจากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนดัง นะนะเป็นนักลงนักร้องนะนะร่ำรวยอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมาถึงวันนี้จะไปรอดหรือไม่นะครับไม่มีใครที่จะช่วยนายชัยพลได้ถ้าพยานหลักฐานมัดแน่นนะครับนะนะครับพวก DNA อะไรต่างๆเนี่ยมันจะโอ้โหยากนะมันเป็นหลักฐานทางนินติวิทยาศาสตร์มันมีความน่าเชื่อถือสูงเพราะฉะนั้นโอกาสในการจะพิวจะอะไราต่างๆมันสู้ยากอ่ะผมเคยเห็นคดีประเภทนี้มาเยอะแล้ว นะถ้ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดมีเอ่อ DNA นะแล้วก็มีอะไรเอ่อมี DNA มีลายพิมพ์นิ้วมือนะครับเนะี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าติดอยู่กับตัวศพบ,บริเวณที่พบศพนี่ก็คือจบมันยากอ่ะในการที่จะสู้เพราะมันมันมดแน่นนะครับยากนะอย่างที่บอกอนะ่ะถ้าหลักฐานมันมันมดขนาดเนี้ยเอาเทวดามาว่าความก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะถ้านายชัยพลและครอบครัวฟังอยู่เนี่ยทาผิดจริงให้รับสาภาพแต่ถ้าไม่ทำถ้าไม่ได้ทําผิดก็สู้แต่ต้องดูนะครับพยานหลักฐานเนี่ยฟังจากข่าวเนี่ยมันแน่นเหลือเกินนะเราจะหักล้างได้ไหมถ้าหักล้างไม่ได้เราก็ต้องมาทบทวนตัวว่าเราจะทําอย่างไรนะครับแล้วนี่พวกยูทูบเบอร์ยังไงนะครับเนี่ยนะยูทูบเบอร์บ้านกกอกนี่จะทําอย่างไรกันนะครับนะในค่าคืนนี้นะครับ แล้วต่อไปจะมีอยู่ไหมครับนะรับพยานาคอะไรนะนะและคดีอื่นๆนี่คดีบุกรุกป่าคดีอะไรต่างๆคือนะพอโดนวันนี้เข้าไปเนี่ยทุกสิก่งท,ทุกอย่างจบอะนะที่ยืนทางสังคมอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันจะมีอะไรเหลือกันไหมนะพอโดนคดีแบบนี้เนะี่ยนะครับเหนื่อยครับเหนื่อยนะเหนื่อยนะครับถึงแม้ว่าในชั้นนี้นายชัยพลถือว่าเป็นผู้บริสุทธ ตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแต่เหนื่อยเพราะฟังจากตำรวจพูดแล้วเนี่ยมันเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงยากอ่มันไม่เหมือนกับลมปากอะไรต่างๆเนี่ยนะนะครับนี้ก็เหนื่อยแทนนะครับนะครับนะดูนะครับนะทนายระดับเทวดาจะช่วยได้ไหมถ้าหลักฐานมัดแน่นไม่ได้แล้วครับเอาเทวดามาว่าความก็ช่วยอะไรไม่ได้นะนะครับนะถ้าหลักฐานมัดแน่นนะ ถ้ามีดีเมีอะไรต่างๆนี่ลำบากครับนะฮะลำบากนะครับนะว่ากันไปนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรมพี่น้องประชาชนบอกนะครับนะนะครับก็จบสิ้นกันสักทีนึงนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรก็ดูกันต่อไปก็ยังไงก็ถือว่านายอ่าชัยยพลเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่างานนี้จะรอดหรือนะครับนะ แล้วใครจะไปยืนเคียงข้างนายชัยพลไหมหลังจากโดนสารออกหมายจับแล้วผมก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับไอ้พวกคนดังๆทั้งหลายเนะี่ยพวกทนายความพวกอะไรต่างๆเนี่ยไปยืนเคียงข้างลุงพลหน่อยสิครับไปบอกสิครับลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ผมมั่นใจเลยนะครับว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายไอ้คนที่พูดไว้นะครับยังไงพรุ่งนี้ช่วยบอ,อกมาแถลงข่าวด้วยนะพวกนักกฎหมายทนายความอะไรต่างๆเนี่ยบอกนะครับว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ลุงพลถูกใส่ร้ายนะถ้าลุงพลนะาทาผิดจริงตํารวจต้องจับตั้งนานแล้วทําไมตํารวจปล่อยมาปีกว่านี่นะมีนักกฎหมายทนายความบางคนเนี่ยนะชอบพูดแบบนี้นะุงลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทําความผิดผมยืนยันได้เลยไม่มีทางที่สารจะออกหมายจับลุงพลนะคนพวกนั้นนะครับพรุ่งนี้เช้าช่วยแถลงข่าวด้วยนะครับนะแล้วก็ช่วยรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านพูดไว้ นะตำรวจเอาเส้นผมมาจากไหนเออนะครับคนที่ถามนะครับนะครับนะพยานหลักฐานมาจากไหนนะครับเขามีตั้งแต่แรกแล้วครับแต่เขาไม่บอกคุณไงนะมันเป็นความลับอยู่ในสำนวนนะแล้วที่บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์พรุ่งนี้ช่วยมาบอกเลยนะครับว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์นะช่วยบอกด้วยนะครับตํารวจเขามีหลักฐานมัดนั่นแล้วนะลูกความผมไม่มีทางแล้วครับที่ศาลจะออกหมายจับ น่ะนะทุกคนล้วนใสายล้ายลุงพลโอ้โหนะคะนะครับพอสารออกหมายจับมาแล้วก็แสดงว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอน่าเชื่อว่าน่าจะได้กระทําความผิดสารท่านจึงออกหมายจับและเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสารต้องรอบคอบครับเพราะพี่น้องประชาชนให้ความสนใจคดีนี้ท่านผอ,อรตอรอเอาตําแหน่งเป็นเดิมพัน นะไม่เสียชื่อครับเป็นคนแปดลิ้วด้วยกันจุกรู้นะผมก็คนแปดลิ้วพี่ปัด๊ดผอบอรตรคนแปดลิ้วงานนี้ไม่เสียชื่อนะครับพอหลังจากคือวันนี้ออกหมายจับลุงพลเดี๋ยวก็จะมาต่อไปแล้วผมเชื่อเลยนะครับนะการเอาเด็กขึ้นไปอยู่บน,บนเขาเนี่ยนะต้องถลายสองกิโลหรือไงเนี่ย มันทําคนเดียวไม่ได้นะครับมันต้องมีผู้ร่วมกระทาความผิดมีคนดูต้นทางคนส่องไฟคนไรต่างๆเพราะดูแล้วมันน่าจะเอาขึ้นไปตอนกลางคืนนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะมีหลายคนนะครับที่จะต้องโดนออกหมายจับไม่มัน,ม,นมันคงไม่ใช่ใช่คนเดียวนะเท่าที่ผมทราบนะแต่ก็ยังไม่อยากจะพูดมากไปคิดว่าหลายคนนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรจุกรูจุกรูนะครับ พุทธะอภิวันนะครับยิ้มปั้นเลยนะอมรินทีวีเนี่ยโอ้โหนะครับนะนะช่องไทยรัฐยิ้มปั้นช่องแปดเนี่ยช่องวันเนี่ยช่องเหล่านี้เขาตามติดอ่ะนะเขาเกาะติดเลยนะ่ะนะอ,อแล้วยังมีลุงพลยังมีคดีอื่นอีกทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องอมรินอีกจุกรูโอ้โหนี่มากันงานนี้นะโอ้โหนี่มันมันดูแล้วมันจะไปกันไหวไหมเนี่ยนะครับดูดูแล้วนะครับ นะนะครับถ้าทำผิดจริงก็รับสาภาพถ้าไม่ไม่ผิดก็สู้ไปจุกรู้นะครับนะก็สบายแนละ้วเรียบร้อยนะเราคงไม่ต้องไปฟังฟังใครมาแถลงข่าวแล้วครับม,มันชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอรอตำรวจแถลงข่าวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รอตำรวจแถลงข่าวดีที่สุดครับไม่ต้องไปฟังอะไรใครนะมีหลายคนบอกผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ผู้ต้องหานะ นะครับนะโดนกันแกล้งตำรวจปักธงนะอ,อ,อะไรตอะไรต่างๆอย่าไปสนใจครับนะคำพูดของผู้ต้องหาเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องสนใจพนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหานะครับนะฮะนี่ก็เป็นคดีสําคัญเลยนะครับวันนี้ผมก็มาสักดึกเลยตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าอะไรจะเป็นยังไง นะครับแล้วดูที่ว่านายชัยพลนั้นจะยอมรับสารภาพหรือไม่นะถ้านายชัยพลทราบว่ามีพยานหลักฐานขนาดเนี้ยถ้ายังจะสู้คดีนี่ก็หนะักแต่ก็แล้วแต่นายชัยพลก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลก็ดูันต่อไปนะครับนะก,ก,ก็ว่ากันไปนะครับก็ในค่ําคืนนี้อาจารย์เดชาก็มากันแบบสั้นๆพอเห็นว่าเป็นข่าวด่วนก็มาจัดให้ซะก่อนนะเอาใจมิตรรักแฟนเพลงนะครับคนดูอยู่ทางทิกตอก ก็ห้าร้กว่าคนนะดูอยู่ทาง YouTube 3600ดูอยู่ทาง Facebook 8 2 0ปก็วันนี้ก็มาหมื่นกว่าคนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะจะไปออกรายการโหนกระแสอัจฉริยะนะนะครับนะก็ไปดูอัจฉริยะเขาว่าต่อเขามีข้อมูลวงในเยอะนะเมื่อกี้ก็เพิ่งวางสายกับอัจฉริยะนะโทรมาก็อารมณ์ดีเลยอะนะวันนี้ที่รอคอย นะวันนี้ที่รอคอยอธิยาก็บอกเนี่ยวันนี้เข้าที่รอคอยมานะครับแลว้วพรุ่งนี้คุณอธิยาก็จะไปออกรายการหนกระแสนะครับส่วนผมก็จะวิเคราะห์ก็ค่าคืนนี้ก็เอาสั้นๆเดี๋ยวผมจะหาทางคุยกับพวกแหล่งข่าวตํารวจแหล่งข่าวต่างๆแล้วเช้าก็มาว่ากันต่อก็กราบขอบพระคุณที่ว่าห้าทุ่มกว่าแล้วพี่น้องยังมากันจุกรู้จุกรู้นะครับจบทันทีละครบ้านกกอกนะจะได้จบจบทันทีหนึ่ง รอมานานแล้วนะครับนะจะได้รู้สักทีว่าอะไรเป็นอะไรนะนะครับวิญญาณของน้องชมพู่จะได้ไปสู่สุคตินะผู้สูญเสียเนี่ยมันโอ้โหนะนะครับน่าสงสารนะเด็กอายุสามขวบหนักเก้ากิโลโดนฆ่านะนะครับนะก็ว่ากันต่อไปแต่ในชั้นนี้ถือว่านายชัยพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมีสิทธ์ต่อสู้คดีแต่จะสู้ดีสู้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ นะครับนะแต่มั่นใจว่าผมมั่นใจตำรวจนะว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับว่าแล้วก็จุกรู้จุกรู้ลาตีสสวัส,สวัสดีครับ ทุกมองทุกยามทุกความรู้สึกทุกความสำนึกทุกลมหายใจด้วยปัดนิทานที่แสนยาวไกลยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม่ใจต้องเจ็บแม่กายต้องเสียงก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไปด้วยความภักดีที่แสนภูมิใจตราบถึงชีพวายพปลีกายจนวันสิ้นลมรัฐธบุรษ ในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดินผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทยรัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่คู่เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ใจต้องเจ็บแม้กายต้องเสียงก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาดทุกชาติไปด้วยความพารดีที่แสนภูมิใจตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลมรัฐธบุรุษ ในตำนานสองรัชกาลผ้าแผ่นดินผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทยรัฐาบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่คู่เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐาบุรุษในตำนาน สองรัชกาลห้าแผ่นดินผู้คอยปอกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจรัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล